บ่าวไทโส้สวัสดีครับ ระออคุณก็ได้นะครับผมหรือว่าสบายดีทุกท่านนะครับผม ก็มีเรื่องที่จะมาพูดคุยกับ FC นะครับทุกท่านนะครับที่ รับชมอยู่นะครับผม เรื่องเกี่ยวกับ คอมเมนต์นะครับคอมเมนต์นะครับผม มี หลายคอมเมนต์หลาย FC หลายๆท่านนะครับที่เข้ามาว่าพูดเร็วไม่รู้เรื่องนะครับผม พูดช้าๆหน่อยนะครับ รวมไปถึงไม่ฟังแล้วพูดไม่รู้เรื่องนะครับผม เดี๋ยวคลิปนี้จะมาชี้แจงนะครับมาพูดคุยกันนะครับผมว่ามันเกิดจากอะไรนะครับผม ทำไมถึงเป็นแบบนี้นะครับผม แต่ก็มีคอมเมนต์อีกหลายคอมเมนต์นะครับที่บอกว่าก็เป็นเอกลักษณ์นะครับผมเป็นเอกลักษณ์เป็น สีสันอีกอย่างหนึ่งนะครับผมก็มีหลายๆคอมเมนต์นะครับผม ผมมาตอบเรื่องคอมเมนต์นะครับคอมเมนต์ ที่ว่าพูดเร็วนะครับ เปรียบเป็นมาแต่เกิดครับพี่น้องเป็นมาตั้งแต่เกิดนะครับผม แต่ก่อนเป็นคนติดอ่างครับบอกติดอ่างนะครับผมพี่น้อง ติดอ่างนะครับผม สมัยก่อนสมัยเป็นนิดหน่อยนะครับผม คือฟังเพลงรู้เรื่องนะครับผม เป็นคนแบบว่าลักษณะลิ้นไก่สั้นนะครับผมลิ้นไก่สั้นนะครับ ก็อยู่ขั้นตอนพยายามอย่างที่จะพูดช้าอยู่นะครับผมก็ ขอโทษครับที่ฟังไม่รู้เรื่องนะครับผม ก็ตั้งใจพูดช้าอยู่นะครับผมไม่ใช่ว่า ไม่ได้ตั้งใจพอพูดไปพูดมามันก็ลืมครับลืมสิ่งที่เราตั้งใจนะครับผมเนี่ยเห็นไหมเริ่มจะเร็วอยู่แล้วพูดเร็วอยู่แล้ว นะครับแต่อยากให้รู้ครับความตั้งใจนะครับผม ความตั้งใจก็อยากให้ FC ได้รับชมคลิปนะครับผมแล้วก็ ดูวิถีชีวิตนะครับการทำงาน แล้วรวมถึงการทำความดีต่างๆนะครับพี่น้อง แต่บางทีก็คือว่าบอกเร็วฟังไม่รู้เรื่องฮะ
กลับก่อนนะยูทูบเบอร์
ครับผม บ๊ายบาย โอเค ก็จะมาคุยครับผม ก็ยังก็ฝากติดตามกันด้วยครับ อยู่ขั้นตอนการพยายามครับผมเป็นมาตั้งแต่เกิดครับพี่น้อง ขนาดแม่ผมยังฟังไม่รู้เรื่องครับ <laughs> อย่าว่าแต่ผมครับอย่าว่าแต่ FC ครับผมแม่ผมยังฟังไม่รู้เรื่องนะครับผมพี่ชายผมฟังไม่รู้เรื่องเขาด่าตลอดนะครับ ผมตั้งใจครับผมตั้งใจพูดช้าอยู่นะ ไม่ได้ว่าไม่ ตั้งใจ ก็ทุกคอมเมนต์ที่คอมเมนต์มาผมก็เก็บทุกคอมเมนต์อ่านทุกคอมเมนต์นะครับผม ก็ ปรับปรุงครับอยู่ช่วงการปรับปรุงครับผม สักวันหนึ่งครับพี่น้องสักวันหนึ่ง นี้ ต้องพูดช้าให้ได้นะครับผม ต้องพูดช้าให้ได้ คอยดูคอยดู แต่ตอนนี้คือก็บอกว่า ขอโทษจะมากมายนะครับผมที่ฟังไม่รู้เรื่องดูปากกันพี่น้องฮะ ลิ้นไก่สั้นเลยไงไม่รู้ลูก ดูลิ้นไก่ผมพี่น้องมันสั้นหมดอยู่เลย ผมจะไห้เขาครับ บอกบ่รู้เรื่อง ผมก็จะไห้ครับ ไม่อยากไห้เด้อพี่น้อง โอ้ย ความตั้งใจก็อยากให้ FC ผมมีความสุขเด้อครับ เดี๋ยวสิไปต่อลิ้นไก่ครับเนี่ย ต่อลิ้นไก่มันยาวๆ สิได้เว้าบ่รู้เรื่อง <laughs> เอาพี่น้อง เอา แต่ก็ขอโทษครับเด้อที่พูดไปแล้วฟังอาจจะไม่เข้าใจนะครับผม ก็ขอโทษขออภัยนะครับ ก็สิปรับปรุงแก้ไขอยู่นะครับผม สินำไปปรับปรุง อยู่ในช่วงขั้นตอนพยายามเนาะ ความพยายาม พยายามปรับปรุงอยู่ครับพี่น้อง เดี๋ยวผมเชื่อว่าสักวันหนึ่งผมต้องเว้าซาให้ได้นะครับผม FC ต้องฟังเข้าใจกว่านี้นะครับผม ส่วนที่ท่านบอกว่าไม่ต้องปรับเปลี่ยนดอกคนโซ่ เป็นเอกลักษณ์ของเราก็ขอบคุณอย่างมากมายนะครับผม มีทั้งคำติชมแล้วคำชมเชยนะครับ ก็ธรรมดานะครับ คนเรา นัตถิโลเก เอาเลย นัตถิโลเก อนินทิโตนะครับผม คนไม่ถูกนินทาไม่มีในโลกประมาณนะครับผม พี่น้อง ธรรมดานะครับ คำนินทาคือคำเป็นกำลังใจนะครับผม ที่ทำให้ผมสู้ต่อไปนะครับผม ไปปรับปรุงแก้ไขต่อไปนะครับผม ก็คลิปนี้ก็มาชี้แจงนะครับ เกี่ยวกับคอมเมนต์ที่บอกว่าพูดไวพูดเร็วนะครับผม โอเคครับ คลิปหน้าพ้อกันใหม่ครับ ละออกละอะไร สวัสดีครับ